เอาแล้วครับผมนะฮะ test เสียง test เสียง ก็วันนี้ผมนะสวัสดีชาว channel สำรองทุกท่านนะครับผมนะฮะวันนี้ครับเรากลับมากับเกม Stardew Valley ครับผมนะมีคุณพิทวัฒน์นะฮะและคุณบอยอีนะครับผมมา co-op ด้วยวันนี้ เย
สวัสดีครับผม
้ เอาแล้วครับผมนะฮะวันนี้ครับนะฮะเอา channel สำรองครับผมนะจะได้พบกับการ co-op ใน Stardew Valley เดี๋ยวผม host เรื่องห้องเลยนะ
อ่าสร้างเลย
อ่าเคยเคย host host มาแล้วครั้งหนึ่งนะฮะไป สร้างฟาร์มนะฮะ โอเค starting cabbage นี่คือสามใช่ไหมลง
น่าจะใช่
สามไม่สูงสุดแล้วเหรอ
สี่ไม่ใช่เหรอ
มันได้สามสูงสุดข้างบนอ่ะ
อ้าวไม่รู้
อ่ะ อ่ะ four farm นะ
อ่า
อ๋อ มี four มีชายหาด โอเค โอเค แล้วก็เอาบ้าน เอาบ้านที่ติดกันด้วยใช่ไหม
อ่าใช่
เออ บ้านติดกันน่าจะดีกว่านะ
อ่า
เออ เขาจะเอาแบบชายหาดด้วยไหม
เอาเลยเอาแบบแปลกๆหน่อยแบบแปลกๆแบบ
ชายหาด
advance advance หน่อย
มันมันก็มีชายหาดอะมันมันมันได้มันได้มันได้สี่คนป่าวะ
ไม่รู้
เออ
ได้สี่คนครับ
ชายหาดได้สี่คนไหม
สร้างไปเลยสี่คนก็เลยเผื่อมีคนอยากให้ไปเล่นด้วยเพิ่มอีกสักหนึ่งสักคน
โอเคนะฮะห้างสี่คนครับผม ผมเล่น random ตัวละครก่อนนะฮะ ไหนบ้านบ้านคนอื่นอยู่ที่ไหนวะ
ไม่รู้แหละผมเลือกบ้านหนึ่งอ๋อมันไอสองอันนั้นมันคือมันคือบ้านว่าเราจะเอาหลังไหน
โอ้
อ๋อยเตะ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 ติดแล้วเนี่ยโอ้ยเดินไม่ได้
มาแล้วครับผมมาแล้วครับน้ำปลาตาหน่อไม้ฮะไหนคุณวัดอยู่อยู่อยู่ไหน
ผมกำลังสร้างตัวละครอยู่
เดี๋ยวเขาก็มา
ฮะ เฮ้ย ใครไปเอาของใครไปเอาของเริ่มต้นจากบ้านมา
เอา
อ๋อคุณวัดนี่เองกำลังตื่นครับผมกำลังลุกฮะ
ไอ้นั่นเราไปขโมย
กำลังเลือกทรงผมอยู่ครับ
ขโมยของได้ไหมอะ
ไม่ได้ลองขโมยละเมื่อกี้ <laughs>
อะไร
ให้คุณวัดเริ่มต้นโดยที่ไม่มีของขโมยของชาวบ้านเขา
<laughs>
<laughs> เป็นอะไรที่โหดร้ายมาก เรามาปลูกผักกันดีกว่า นะฮะ เออเราต้องปลูกผักใกล้ใกล้ใกล้ๆบ่อน้ำหน่อยอ่ะ เออเพราะว่าไม่งั้นเราเราจะตักน้ำยากลำบากครับ
บ่อน้ำอยู่ด้าน ด้านไหนวะเนี่ยบ่อน้ำ
บ่อน้ำอยู่ไหนครับเนี่ย
ข้างล่างเปล่า อ๋อนี่นี่นี่อยู่นี่ในขวา
ข้างขวาปะ
อันนี้คือ map ดั้งเดิมหรือเปล่า map เนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันนะแต่แบบนี้มันอยู่บ้านอยู่ใกล้กันอ่ะ
เอ่อน่าน่าจะ map ดั้งเดิม
อ่าฮะ นี่เลย ปลูกแถวนี้เนาะ อือหือ
เอ๊ะไม่คุ้นเลย map นี้
ไม่ใช่ละเออ ช่วยกันถางป่าตรงนี้ดีกว่าครับคุณคุณบอย
อืม
นะฮะประมาณนี้ฮะ อือหือ
ผมไม่ได้เล่นนานจำอะไรบ่ได้เลย
คุณมากำลังเป็นตัวถ่วงเพื่อนอยู่นะฮะ
ลุงเดี๋ยวสิบโมงไปซื้อไปซื้อหญ้ามาปลูก
อืมไม่ไหน
ได้เลยครับเดี๋ยวผมว่าจะเอาตังค์ใช้อย่างอื่นใช่ไหม
<laughs>
โอเคลุงลุงลุงทำฟาร์มตอนนั้นเดี๋ยวเราไปซื้อผักมาแป๊บหนึ่ง
ได้เลย
กลับมา
ฝากด้วยนะครับ
อ่ะฝากคุณนัทดาย่าด้วยแล้วกันนะ ไซเบอร์ไซคอปมาแล้วครับ อื้อหือ เก้าโมงเช้า ซื้อผักสักหน่อยหนึ่ง ผักนี่มันรวมกันใช่ไหม
รวมกัน
ใช่
แน่ใจ
เนี่ยเหลือศูนย์แล้วเนี่ย เนี่ยเหลือยี่สิบสี่
เออ
แล้วมันมียี่สิบสี่ได้ไงเมื่อกี้มันมีศูนย์
เอ๊ะลูกสาวชาวบ้านยังยังไม่ออกบ้านไม่อีกเหรอ ลูกสาวลูกสาวชาวบ้าน จะพูดกับนั้นก็กลัวชาวบ้านสงสัยไม่กลัวตกงานไม่กลัว ไปละไอ้ผู้ผักต่อดีกว่า
อืม
อื้อหือ ไงคุณวัดตื่นไหมยังคุณวัด
ตื่นแล้วเนี่ยเขาปลูกผักอะไรไม่รู้อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้เนี่ยได้ยินเสียงรดน้ำอยู่
อ้าว นี่เขาเล่นกับเราหรือเปล่าเนี่ย
เล่นอยู่ครับ
ไปเล่นเขาเล่นกับเราผมไม่พูดอะไรสักคำเลย
โอ้
เป็นไงอายกล้องหรือยังไง
สวัสดีครับผม พี่ เค ที บี ครับ
โอ้โหฮะ ได้ยินเสียงตัดต้นไม้อยู่แวบๆเลย
อืม
อาจงวะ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  อาจงวะอาจงวะคุณวัดเอาผักมาปลูกเร็ว
เขาปลูกเสร็จแล้ว
ที่บ่อน้ำด้านด้านขวามืออ่ะ
เขาปลูกเสร็จแล้ว
เอ้าไม่ปลูกไม่ปลูกที่เดียวกันล่ะ
เราโทษที
อ๋อ มันอยู่ใกล้น้ำแล้วคุณสุดท้ายคุณก็มาตักน้ำที่นี่อยู่ดี
โทษทีครับ
<laughs> ใช่ป่ะ สุดท้ายคุณก็ต้องมาตักน้ำแถวๆนี้อยู่ดี
ไม่ อืมสมบทเลย
บอกแล้วเออเรามี Discord เราคุยกันไงเออคุณไม่คุยคุณเล่นคนเดียวคุณโอ้โห
เขาอยู่คนละเซิร์ฟลง
อ๋อเหรอเหมือนลุงตู่ใช่ไหม เออ
<laughs>
ไม่
ลุงตู่บอกว่าเอ้ยนี่เตียงมีเตียงพออย่างเงี้ย
ผมไม่ได้
อืม
อยู่คนละเซิร์ฟอยู่คนละเซิร์ฟ
ผมไม่ใช่คุณวูดดี้นะ
เด็กแว้นมาว่ะจังหวะนี้
<laughs>
อือหือ มาอีกมามาอีกแล้วว่ะเด็กแว้นโอ้โหโอ้โหมาเป็นฝูงมาเป็นฝูง อืม เด็กแว้นต้องเรียกเป็นฝูงครับผมนะฮะอย่าเรียกว่าคนนะ อืม ตั้งแต่มีการเรียนออนไลน์เกิดขึ้นมานะครับผมนะฮะก็ก็จะมีเอ่อเด็กแว้นเพิ่มขึ้นนะครับผม
เอ๋ ทำไมหน้าตาไม่เหมือนคุณเซเบอร์ที่ผมรู้จักเลย
ผมเป็นไซคอปครับผมนะไม่ใช่ไซเบอร์ครับไซคอปครับ
อ้าวทำไมผมคราฟรังไม่ได้
เอา ลุงมีไม้พอเป้า
อ๋อใช้ห้าสิบอันเลยเหรอโคตรเยอะ
ห้าสิบอันนะ
ลดลดน้ำหน่อย
โอเคหมดละ โอเคเก็บครับ เป็นไงมาอย่างคล่อง อย่างกับเคยซ้อมมาแล้วตาหนึ่ง เอา
<laughs>
ข้างล่างไม่ไปไม่ได้
ไปได้ไปทางซ้ายเลี้ยวซ้ายไปก่อน
เออเดี๋ยวผมไปเก็บผักก่อนนะ สาวลูกสาวชาวบ้าน
นี่ผมยัง
จะพูดกับนางก็กลัวชาวบ้านนะสงสัยอ่ะ
เฮ้ยเราเรา
เก็บไว้
ผมว่าน้อยหน่อยคุณ
เราเราจะดูหลอด energy ยังไงว่ามันเหลือว่าเหลือเลขเท่าไหร่อ่ะมันทำได้ไหม
อืมเอาเมาส์ไปชี้
ให้มันโชว์เลยไม่ได้อ่ะ
อืมไม่รู้ อืมไม่รู้ ต้องดายหญ้าเอาบิ๊กซีดเอามาปลูกลง
อืม อืม
เออมันเป็นเมล็ดพืชที่ฟรีครับผมนะฮะ มันจะสุ่มว่ามันจะสุ่มอะไรนะ ในฤดูกาลเนี้ยว่าเราจะได้อะไรครับผมนะ ยังไงก็ยังไงก็กำไรครับ อืม
จัดไป
ดายหญ้าครับผมนะวันแรกคือ วันแรกคือเราจะไม่ต้องเสียอะไรฟรีๆฮะ คุณวัดเหลือ energy อยู่แล้วครับผมให้คุณวัดรดน้ำให้ฮะ
เดี๋ยว
<laughs> ถามเขาหรือยัง
ไม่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 ผมไม่ใช่คนทำอุปกรณ์
แต่คุณมาเล่นมาเล่นมุกอะไร คนทำอุปกรณ์อะไรตรงนี้ไม่ได้ไม่ได้
อืม
ไม่ไม่มีคุณวัดดี้อยู่แถวนี้
อ๋อเหรอ
เออทำอุปกรณ์อะไรแถวนี้ไม่ได้
อ๋อเล่นไป ผมว่าตอนนี้เอ่อเขาน่าจะจามแล้วจามเหล้า
<laughs>
นัดจิ้ววัดจิ้ว
ไม่มีใครมาปลูกผักแถวนี้เลยเหรอ
อ๋อผม
เฮ้ย
เชฟอื่นครับก็ยังมีน่า
เก็บมาแล้ว ผมเก็บมาแล้วครับ
เฮ้ย เฮ้ย
ผมเก็บมาแล้วผมเก็บ
คุณวัดเก็บไปแล้ว
ใช่
เออ ได้ยินเสียงคนดายหญ้าอยู่แถวนี้ไม่น่าล่ะ
<laughs> อะไรผมไดห้าอยู่ลง
อ๋อ ดายหญ้าบ้านตัวเองอ่ะคุ้มสุดแล้วครับ เฮ้ยเฮ้ยเจอสาวเจอสาว อันนี้เอาดอกเดเดลิไลออนไป
ผมหา
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราต้องเลือกคนไหนคนหนึ่งฮะ
ผมหาดอกนี้
เออให้ทุกคนไม่ได้ฮะ
ลง
นะ
คุณ Saiber เป็นคนเจ้าชู้อย่างนี้นี่เอง
มีมีคนโพสต์อุปกรณ์ในใน Discord ลง
เออเห็นละ
เขาได้ยินเสียงเราใช่ไหม
คุณวัด คุณว่าคุณทำอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยฮะส่งกระแสจิตไปหาคุณบอยได้ไงเนี่ยฮะ
<laughs>
ไม่เหรอ
พูดกันแป๊บเดียวนะครับผมใน Discord ตอนนี้มีรูปคนทำอุปกรณ์มาแปะเฉยเลย เออเขาเหมือนส่งกระแสจิตนะครับผม แค่สบตาก็รู้ถึงข้างในคิดถึงข้างในอย่างชัดเจนฮะ
โอ้โห คุณเซเบอร์
คุณเคยดูหนังเรื่องนี้เปล่าจิตสังหารฮะโอ้โหสุดยอดนะฮะ ช่วงนี้มีการรีเมคหนังเรื่องจิตสังหารมาอีกรอบหนึ่งด้วยฮะ
อ๋อ
ไปดูในช่องวันได้ผมนะคุณประชาชนนะครับ เออ
อืม
ดาย่า
เฮ้ยเมื่อกี้เจอกบด้วย
ฮะ
เจอกบด้วย
จับหักคอผัดกะเพราครับ
เออ ผัดกะเพราครับผมนะคุณว่ามันโหดร้ายฮะกบก็ยังกินครับผม ถ้าเจอแมลงสาบที่ทอดชุบแป้งทอดไปแล้วฮะ ไม่เดี๋ยวชุบอ่าอะไร
อ๋อทอด ทอดทอดเปล่าๆอร่อย
แมง แมลงแมลงปอหรือเปล่า
อ่าไม่ครับถ้าเป็นคุณวัดนี่ต้องแมลงสาบครับ เออคุณ
มันต้องแมงปอชุบแป้งทอดดิลง
คุณวัด
สำหรับผมไม่อะไรดีก็
คุณวัดนี่ แมลงสาบแมลงสาบชุบอ่าช็อกโกแลตครับผม โอ้ข้างล่างมีมีแร่ด้วยว่ะลง
อืม
ข้างล่างมีแร่ให้ขุดด้วยว่ะ โอ้ยได้บีซีมาสี่อันละ ผมได้เท่าไหร่
ผมได้เม็ดขึ้นมาเจ็ด
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
ผมได้มาเจ็ด
เอาได้หกหกแล้วแต่ในรังน่าจะมีอยู่อีกสองอันนะผมวางไว้อยู่
อืม คุณวัดได้บ้างบ้างเป้า
อ๋อผมได้มาเจ็ดเม็ดซีด
เขาบอก
พอไหม
มา
พอไหม
ไม่ใช่
ก็เอาให้เยอะที่สุด
โอเคแต่ผมไม่มี energy ดีทำไงดี
ทำยังไงปลูกพรุ่งนี้ไง
จัวโอ้โหสิบสี่ สิบสาม โอ้โห
ลุงผมทำให้หลอด energy มันขึ้นตลอดได้แล้วลง
ทำไงอ่ะ
ผมเอาเมาส์ไปชี้ตรงนั้นแล้วก็ใช้ใช้จอยเล่นเกม
นอนบนเตียง มันมีวิธีเพิ่ม
เออ
energy แบบง่ายๆนะคือนอนบนเตียง
อ๋อ
ไม่พอว่ะ คุณวัดคุณวัดมารดน้ำให้หน่อยคุณวัด
นอนนอนแบบว่าไม่ยังไม่ยังไม่ต้องนอนอะนะนอนแบบว่าเพื่อนยังไม่นอน
ก็ใช่ใช่ครับใช่นอนคนเดียว สมัยตอนผมเล่นกับคุณวูดดี้มันเป็นวิธีการเพิ่ม
นะ
energy สมัยก่อน
อืม มันมืดแล้วอะทางกลับบ้านอยู่ไหนเนี่ย
เออมันฟื้นเหรอโอ้โหมันฟื้นครับ โอ้โหครับของเขาดีจริงครับผมจะยักษ์กะลันด้วยครับ
ลงกลับบ้านไม่เป็นลงมืดแล้วลง
อ้าวนอกแถวแถวข้างข้างทางแล้วกัน
<laughs> เฮ้ยเจอสวนแล้วเจอสวนแล้ว
นอกแถวข้างทางแล้วกันนะ
ผมว่าผมว่านอนดีกว่าลง พรุ่งนี้ค่อยปลูกต่อ
นี่ฮะ ไอ้โรงผมไปนอนมามาแล้วนิดนึงฮะ เออตอนนี้มี energy พอที่จะลดน้ำครับ
เฮ้ยมันขึ้นเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ขึ้นไว
ลงเอามาเอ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 ามาปลูกเออ เราต้องใช้จนหยดสุดท้ายครับ
มันมันนอนได้
ไหน
นอนได้ถึงกี่โมงอะ
เออ
ไหนมิกซีด ลงเอาไปปลูกให้หมดลง
รดน้ำรดน้ำเอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่บ้านเรา
โยนโยนมันเลยเออ ไม่ดีฮะไปนอนเฉยๆก็ได้ฮะ นี่ครับเจอครับโยนฮะ มานี่โยนฮะโยนฮะโยนฮะ เออ เล่นจนถึงเที่ยงคืนในวันแรกครับผม
<laughs>
จังหวะนี้เดี๋ยวผมช่วยรดน้ำ
ในรังเอาออกออกมาโยนหมดยัง
หมดละ มาโยนหมดแล้วครับ โอ้โหฮะ
อ่าโอเค
มืดตื้อเลย
สวยงาม เอ้ยแล้วตรงนี้ยังไม่รดน้ำเลย
มันเอเนจีหมดแล้วครับ
ผมว่าเอาน้ำยางไปขายก็ได้นะน้ำยางเราไม่จำเป็นต้องใช้อยู่แล้ว
พอไหม พอไหมพอไหม
อ่าครบแล้วนี่นอนดีกว่าน้ำน้ำยางอะไรนะคุณวัด
อ๋อน้ำยางเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อหมายถึงที่ที่ต้นไม้ใช่ไหมปลูกต้นไม้ใช่ไหม
โอ้โหครับนี่วันแรกนะฮะ ขาดคนหนึ่งยังไม่ได้นอนครับ
นอนแล้ว
วัดไม่นอนวัด
เดี๋ยว ผมปรับไฟ
วัดเร็วเร็ว
ผมปรับไฟอยู่
เอเนจีผมแดงผมเหลืองแล้วเนี่ย ผมจะไปรดน้ำมาเพิ่ม
ครับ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 
รถรถครบหมดแล้ว รถน้ำครบหมดแล้ว
ไอ้ไม่ไม่ครบ ตรงนี้ยังขาดตรงนี้ยังขาด ตรงนี้ยังขาดเออ
ผมวาง ผมวางไว้ข้าง
คือว่ามันปักไฟอะไรเนี่ยเที่ยงคืนแล้วเนี่ย เออไปไปไปนอนนอนนอน
ไม่ไม่ ฤดูแรกเรานอนดึกได้ไม่เป็นไรเราหลับกัน
เที่ยงคืนแล้วเร็วเร็ว
นอนดึกนี่กี่โมงอะตีห้า
เออ ไม่ไม่ตีสองครับตีสองน็อกเลย
อ๋อ
เออตีสองตัวละครจะน็อกเลยฮะ
สมัยก่อนมีบัค
นี่คุณคุณยังจะบั๊กอีกเหรอเนี่ย
บัคบันนี่
ได้มาสามร้อยฮะ
เฮ้ยมีจดหมาย
จดหมายอะไรไม่รู้เดี๋ยวไปซื้อผักมาเพิ่ม
มันบอกให้ให้ให้ไปหาลุงที่ท่าน้ำนนท์
กี่โมงกี่โมง
ไม่รู้ไม่ได้อ่าน
ห้าโมงเย็น
ห้าโมงเย็น
ใช่เหรอเย็นไปเปล่า
ห้า พี เอ็ม ครับ ไปเอาเบ็ดตกปลาไงลง
ใช่
อืม
น้ำก็หมด มดล่างตูด ทำไมบ่อน้ำมันเล็กจังวะ
เอาแค่นั้นก็พอแล้ว
มันมันมีอีกบ่อหนึ่งอยู่อยู่ข้างล่างสายอ่ะ
เอาออกบ้านมาเช้าเกิน ไอ้ไดไดย่าบ้านบ้านกับบ้านเขาดีกว่า
อืม
เอามิกซีดมาเออ
ลุงสิบโมงไปซื้อไอ้นั่นด้วยนะเมล็ดมาปลูกเพิ่ม
นะ ได้เลยได้เลย ไปเก็บของเอามาตามทำทุนต่อฮะโอ้โห อ่ะนี่มันเป็นยุคแห่งต้นทุนนะผมนะ เราต้องมีต้นทุนนะ เจอละเจอแหล่งละโอ้โหเจอแหล่งไดย่าผมละ โอ้ได้ดีมากเลยผมนะ โอ้ไม่มีมิกซีซันเลย
อืม
ลงมา แงบ ตรงไหนเอ่ย เอามีมีจุดเดียวเนี่ย แปดโมงมันเปิดกี่โมงนะ
สิบโมง
อืม เปิดสายสายลุงขี้เกียจเกินเออ ขี้เกียจเกิน เนี่ยความเป็นความตายของมนุษย์เนี่ยเออ นะฮะลุงก็ยังแบบอะไรอ่ะเออ
เออก็ทุกสิ่งครับทุกสิ่งก็หนึ่ง
จะตายห่ากันหมดแล้วเนี่ยเออ ห้าโมงเย็นไม่กลับบ้านแล้วเลิกทำงานแล้วอ่ะเออโคตรโหดนะ อือหือมาเสาร์อาทิตย์ไปทำงานด้วย อุ้ยต้นอะไรอ่ะใหญ่ใหญ่ อืม ครับมา เราจะทำอ่า คลิปละสองวันแล้วกันเนาะผมเนาะ
อืม
เออวันหนึ่งมัน น้อยไปนะฮะ
<laughs>
เดี๋ยวคิดว่าสองวัน
ใช่
ไม่ไม่เอาคิดว่าหนึ่งอาทิตย์หรอก
ฮะ ยาวไป
ยาวไป โอเค ขายไอ้นี่ แล้วซื้อไอ้นี่มาเยอะ โอเค
นอนแป๊บ energy เบิด
โอ้ยนอนกลางวันนะ Energy หมด Gaming ครับ
นอนตั้งแต่สิบโมงแล้วลง
จะทำอะไร Energy หมดเนี่ยต่อต้นไม้เหรอ
รดน้ำต้นไม้
โอ้โห โอ้ยได้หอย นะฮะ
เอ
หอยนี้กินดี
๋
อือหือ
ผมไม่ได้เล่นนานผมลืม step หมดเลย
อืม
ฮะ
ผมไม่ได้เล่นสตาร์
อะไรอะไรเตะนะ
ผมลืม step หมดเลย
อ๋อก็ดีนะ
ดียังไงลง
การการการเล่นใหม่มันก็ชิวๆอ่ะเออ
อืม
ผมไม่ได้จับ Stardew มาปีกว่าเลยเฮ้ย
โอ้ปีกว่าผมสามปีเลยคุณวัด
คุณวูดดี้ก็เป็นคนทำอุปกรณ์
ตั้งแต่ตั้งแต่ลุงตู่ยังไม่รัฐประหารอ่ะเออ
นะ ตั้งแต่ลุงลุงยังนิสัยดีกว่านี้เปล่า
ใช่ใช่ใช่
จนเดี๋ยวนี้เหลิงยังมีอำนาจ
ใช่ใช่ คุณคุณวัดพูดนะครับผมผมไม่เกี่ยวนะครับผมนะ
ทำไม
<laughs>
คุณนะคุณวัดบ้านบ้านเขาอยู่ในค่ายทหารด้วยผมไม่เกี่ยวนะครับ
พูดแบบนี้คุณคุณฆ่าผมดีกว่า
<laughs> ผมไม่เกี่ยวนะฮะ ตัวตัวมัน โอ้โห เดี๋ยวผมเจอจุดละ นี่ดาหญ้าเสร็จแล้วก็ตัดต้นไม้ครับ เอาไม้ไปขายไม่ได้ไหม ตัดไม้ทำลายป่าไปขายครับผมนะแต่โลกร้อน
ลุงไม้มันต้องมาคาบลังลุงไปขายทำไม
โลกร้อนหลังมีเยอะแยะแล้วลง
ไม้ไม่ต้อง
ไม่เยอะลุงมีสักยี่สิบลังลุง
อ๋อ ดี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  ตรงนี้กำลังดีเลยนะฮะ
เดี๋ยวผมจะบอกให้คุณวูดดี้ไปช่วยพวกคุณทำอุปกรณ์
เดี๋ยวผมไม่เกี่ยวผมไม่อยู่บนเรือ นะ เฮ้ย แร่เมื่อวานไม่หายไปแล้วอ่ะ
หรอพวกคุณไม่เก็บกันหรือเปล่า อืม
อ๋อ คุณวัดวัดขุดไปเหรอ
ใช่
อ๋อ ทำไมเป็นคนอย่างนี้เนี่ย
โอ้สิบสิบเอ็ดสิบสอง
อืม อืมผิด
เพิ่มเพิ่ม energy เต็มแม็กใช้เวลาสามชั่วโมงลง
อืม
โอ้สามชั่วโมงสามชั่วโมงเรารีวันไม่ดีกันเหรอ
ก็เนี่ยก็ผมนอนสิบนอนสิบโมงเนี่ยแล้วก็เสร็จบ่ายโมง
ไม่ดี
ไม่ไม่ไม่เรารีวันไม่ดีเลยนะสามชั่วโมงนี่มันปาไปหลายวันเลยนะ
สามชั่วโมงปาไปหลายวัน
อืม
ฮะ
เขากำลังเล่นมุกอยู่ลง เขาเล่นกำลังเล่นมุกชั่วโมงในชีวิตจริงลง
เหรอ
เออ ต้องทำใจลง
อ๋อเหรออันนี้คือมุกใช่ไหม
มุกมุกมุก
เออ
อ๋อ
ผมใจไหลแล้วตอนนี้
ทุกทุกคนทุกคนทุกคนอย่าลืมฮากันด้วยนะครับ
<laughs>
อือหือ
เดี๋ยวเงินไม่มี ทุบประโยชน์ไม่ได้
อะไรนะ
คนจังหวะนี้ต้องปลูกผักสิคน
ต้องสับต้นไม้ลง
อืม เก็บขยะขายอยู่ครับ
อุ้ย เอเนจีหมดแล้วอ่ะ
ไปไปนอนสามชั่วโมง
หายแล้ว ไหนใครตัดอะไรตรงไหนวะ ดังป๊อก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 อะไรเสียงกับแมว โอเค ไปนอนสามชั่วโมงอะ
อืมนู่นตื่นมาอีกทีหกโมงเย็น
เย็ด เออ ใช้ได้ฮะ จงขึ้นมาให้เต็ม ไหนคุณวัดทำอะไรมาอยู่
ผมกำลังหาหาเพื่อนอยู่ครับ
ไม่มีเพื่อนขนาดนั้นเลยเหรอ
ประมาณนั้นครับ
โอ้โห
เฮ้ยเขา
เป็นที่นะ
ต้องไปเอาเบ็ดตกปลาตอนหกโมงไอ้ห้าโมงเย็นด้วยปัดลง
เออใช่
ไม่ตอนนี้ผมได้แล้วนะผมมาผมมาเพื่อผมก็ได้แล้วนะ
อ้าวเหรอเขาต้องบอกให้ไปเอาก่อนห้าโมงเย็นหรือหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
ผมว่าไปก่อนแน่เลยวะลงลุกมาก่อน
เออว่ะ ไปก่อนดีกว่าครับ
เออเราต้องเก็บไม้นะ
เก็บไม้มาสร้างสะพานใช่ไหม
ใช่
อื แค่เดินออกจากบ้านนี่ผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วครับผมคุณผู้ชม
แล้วจะเดินออกไปข้างล่างไปรูไหนวะเนี่ยลง
เออไม่รู้เหมือนกันฮะจำไม่ได้ฮะ
เฮ้ยชิบหายละหลงทาง
ไป ไปเตอร์ไปแอลอ่ะเดี๋ยวยี่สิบนาทีครับผมนะยี่สิบนาที ไปเตอร์ไปแอลอ่ะจังหวัดเจียงไฮ้ อ๋อได้แล้วครับได้เบ็ดตกปลามาแล้วครับคุณผู้ชม แหลมเป็ดนะฮะ
มันกลับไปยังลง
ไปเลยฮะ
ฮะ
มันออกมาแล้วครับ
มันเอ้าแสดงว่าต้องไปก่อนห้าโมงอ่ะโถ
ไม่รู้ลอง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 มาดิลองมาดิ
ไม่ไม่ลองลอง ลองมาดู
ชัวร์ ปลาน้อยปลาน้อย ปลาน้อย
ตกปลาเสีย stamina ไหมเนี่ย
หนีไปไหน อืม เสียดิอือได้ปลามาแล้วตัวหนึ่ง
เออ
อืม
ลุงลุงอยู่ไหนหมายถึงว่าลุง
อยู่ที่ท่าเรือท่าเรือ
ลุง
ตกปลาอยู่
ลุงลุงลุงตกปลาอยู่ไหนนี่ไง
เอาแสดงว่ามาไม่ทัน
เนี่ยนะ ลงมาไม่ทันแล้วลง
มันไม่ให้อ่ะ
ชัวร์มา
เออ โง่ไปละ
โอ้โหมันดิ้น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 เออเออโอ้โหมันดิ้นมัน ว้าย no ไปดีกว่าไม่อยู่แล้ว
หา
เออ
หาคุยกับคนก็ได้
ไปนอนดีกว่าไหม รอปลูกผักพรุ่งนี้ไว้เก็บขยะขาย
ไง นอนตั้งแต่หกโมงเลยเหรอ
ใช่
ไปหาเก็บพวกดอกมงดอกไม้ปะ
เก็บที่ไหนอ่ะ
เก็บขยะขายไหม อ่ะช่วงนี้ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดี อ่ะเก็บขยะขายครับ เจอเพนนีด้วยครับ ไม่ต้องห่วงครับผมนะเพนนีนี่หน้าตาเป็นคุณป้าเลยฮะ ไม่มีการลงมอดอะไรทั้งสิ้นฮะ อืมโอ้ยเจอดอกไม้ด้วย เดนดี้ไลออนนะครับผม
เด่นดีเด่นดี
เดนดี้ครับ เมื่อก่อนมีแชมป์ ที ไอ นะเขาชื่อว่าเดนดี้ครับผมนะ งาน The International ฮะ เขาเล่น Butcher ครับทุกคนอาจจะรู้จักกันนะฮะ ในฐานะเขาชื่อว่าเดนดี้
เฮ้ยผมเก็บได้ขนมปังว่ะ
เอ้ยใครคุยถังขยะอะเห็นนะ
ผมคุยขึ้นมาได้ขนมปังว่ะ
<laughs>
เฮ้ยใครก็ได้มาเก็บทีมาเก็บทีเนี่ยอยู่ตรงหน้าบ้านไอ้หัวทอง
หน้าบ้านไอ้หัวทองได้เลย
โอ้ยเจอเจอผักด้วยอือหือเสร็จเสร็จ
ไม่เห็นอะ
นู่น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 หน้าบ้านหัวทองลูกพาย
อ๋อโอเค
มาเก็บทุกวันนะผมไม่รู้ใครแอบมาปลูก
ต้อง
ต้นหอมเอาไว้นะ
ใช่ หอมเลยใช่ไหม
คุณวัดเกาะนะเออ เจอผู้หญิงเมื่อไหร่ก็หอมนะฮะ แต่เจอผู้ชายที่หันตูดให้เลยฮะ เป็นอะไรที่โหดร้ายยิ่งนักนะผมฮะ
อันนั้นมันชัน เสือผมมันชัน
เอออย่าคุณทุกคนอย่าอย่าสบู่ตกนะเออ นะอาบน้ำอย่าสบู่ตกฮะงั้นคุณโดนคุณวัดเสียบแน่ฮะ ไปไปนอนกันเถอะ ผมเก็บผักมาแล้ว
เอ๋
ไอ้ไอ้ขนมปังนี่ฮะ
คุณตัวไม่ได้ คุณไม่ไม่ขนมปังอยู่กับผมมันนั่นมันแครกเกอร์อะไรอย่างงี้
มันจะเอาเอาไปกินหรือเอาไว้ขายอ่ะ
ขายกินครับกินอันนั้นเอาไว้กิน
ขายดีกว่า ขายเอาไปทำต้นทุน ไม่ลง
ไม่รู้ลง
ต้องเอาไปขาย มีเท่าไหร่เอาไปขายให้หมด อืม เฮ้ยมีต้นหอมด้วยว่ะ มิกซีดด้วยคนทำไมคุณไม่ปลูก
โอ้สิครับเดี๋ยวขุดให้
ไม่ไม่อย่าเอาต้นหอมไปขายต้นหอมมันขายไม่ไม่มีราคาเอาไปกิน
ไม่ทันแล้วคนขายแล้ว
<laughs> โอ้ลุงไม่ถามผู้เชี่ยวชาญเลยลุง
ต้นหอมมันขายมันไม่คุ้มมันได้แค่ต้นนึงประมาณสองสามเหรียญนึง
จริงดิเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองสรุปดู
เออ
โอเคไปนอนก่อนแล้วกัน
ได้เลย
เอาไว้กิน ต้นหอมอ่ะมันไม่มี
นอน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  เดี๋ยวคุณว่าคนเดียวอีกแล้ว โอเคเดี๋ยวสำหรับ part นี้เราไปเพียงแค่นี้กันก่อนนะผมนะเรามาลงสรุปนะ อ่า วันนี้เราทำรายได้ไปทั้งหมดนะครับผม สี่ร้อยเจ็ด นะครับผมนะต้นหอมนะฮะ ต้นหอมอยู่ที่ในราคา แปดจี ครับผมนะได้มาหนึ่งร้อยยี่สิบแปดโอ้ยเยอะอยู่นะ อ่ะโอเคนะครับผมเจอคลิปหน้าครับวันนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีครับผม
บ๊ายบายครับ
อ่า
สวัสดีครับ